เรายังอยู่ในเรื่องของเด็กๆนะครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องของค่าเทอมนะฮะเปิดเทอมพอเปิดเทอมแล้วเนี่ยนะครับหน้าโรงเรียนหรือว่าในร้านค้าออนไลน์ ก็จะมีขนมเอาไว้ล่อตาล่อใจเด็กๆนะครับ ทางอย.ก็ออกมาเตือนนะครับให้ระวังขนมแปลกใหม่ ขายใกล้โรงเรียนหรือผ่านทางออนไลน์นะครับ เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับหรืออย.ก็เปิดเผยว่าในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ครับจะเป็นช่วงเปิดภาคเรียนที่เด็กๆนั้นก็จะได้กลับไปทำกิจกรรมทางการศึกษาในโรงเรียนนะครับ ทางอย.เนี่ยก็มีความห่วงใยนะครับในการเลือกซื้อขนมของเด็กๆ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีขนมลักษณะแปลกใหม่ ไม่ได้แปลกแค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้นนะครับ มันแปลกไปกระทั่งรสชาติ กลิ่น สีสันสดใสขึ้น แล้วก็บรรจุในภาชนะหลากหลายรูปแบบนะครับ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กๆ ก็จะวางจำหน่ายใกล้โรงเรียนหรือช่องทางออนไลน์นะครับ อย่างเช่นขนมที่ท่านเห็นอยู่นะฮะขนมในขวดลูกกลิ้งแบบโรออน มีเยลลี่องุ่นเคียวโฮในลูกโป่ง หรือในถุงมือยางนะเยลลี่ในหลอดเข็มฉีดยา น้ำหวานในหลอดเก็บเลือดอะไรแบบนี้ก็จะเป็นหน้าตาแปลกๆนะครับ แล้วก็เด็กๆเขาก็ชอบด้วยแบบนี้นะครับ ทางอย.เนี่ยจึงขอให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆระมัดระวัง อย่าซื้อขนมดังกล่าวมารับประทานเนื่องจากอะไรครับ 1. บางผลิตภัณฑ์นะครับมีการลักลอบนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต จุดสังเกตก็คือไม่มีฉลากภาษาไทยแล้วก็ไม่มีเลขอย.ทำให้ไม่ทราบสูตรส่วนผสมนะครับว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง ไม่มีชื่อแล้วก็ที่ตั้งของผู้ผลิตแล้วก็ผู้นำเข้า เสี่ยงได้รับสารที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะอย่างเช่น วัตถุกันเสีย วัตถุแต่งกลิ่นนะที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือเกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดนะครับ และยิ่งเด็กๆนะฮะเป็นวัยกำลังโตด้วยนะครับ ก็ไม่ควรได้รับสิ่งเหล่านี้เข้าไปในร่างกายนะครับ2ก็คือการใช้ภาชนะที่ไม่ได้มีไว้เพื่อบรรจุอาหาร อย่างเช่นถุงมือยาง หลอดเข็มฉีดยา หลอดเก็บเลือดนะเสี่ยงปนเปื้อนสารเคลือบภาชนะ หรือวัสดุที่อาจหลุดลอกออกมาได้นะครับ 3 อาจจะเกิดการติดคอนะหรือเศษบรรจุภัณฑ์หรือขนาดของเยลลี่เนี่ยที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ทั้งนี้ขนมที่ได้รับอนุญาตเนี่ยให้พี่น้องผู้ปกครองนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับว่าต้องมีฉลากภาษาไทย แสดงเลขอย.ส่วนประกอบหรือส่วนผสมจะต้องมีชื่อแล้วก็ที่ตั้งของผู้ผลิตผู้นำเข้าวันเดือนปีผลิตด้วยนะครับ ทางรองเลขาธิการอย.เนี่ยก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ปกครองควรแนะนำบุตรหลานในการเลือกซื้อขนมโดยตรวจสอบเครื่องหมายอย.ดูวันเดือนปีผลิตนะก่อนที่จะบริโภคนะครับจริงๆน้องๆหลายคนถ้าผู้ปกครองบอกไปเนี่ยน้องๆเขาก็เชื่อนะเวลาเขาไปซื้อเขาจะได้มีการตรวจเช็คก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอันตรายต่อร่างกายนะครับทีนี้หากมีข้อสงสัยหรือพบเห็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับหรือไม่ได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคสามารถที่จะแจ้งนะกับทางอย.ได้ที่สายด่วน 1556 นะครับหรือจะตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับก็สแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยครับ